ก็คือเรื่องของคลองหรูดคลองน้ำใสที่จังหวัดกระบี่นะครับภาพของป่าชุมชนที่นั่นเนี่ยครับอาจจะเป็นภาพจำเป็นภาพที่คุ้นตาจากภาพยนตร์ Jurassic World นะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวกันมากขึ้นที่จุดดังกล่าวนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยคุณผู้ชมเปิดได้เพียงสี่เดือนตอนนี้ชาวบ้านเขากลับรวมตัวกันนะครับให้ทางด้านของกรมป่าไม้เพิกถอนออกจากการเป็นป่าชุมชนเพราะก็มองนะครับว่าการประกาศเนี่ยไม่ได้ทำประชาพิจารณ์แล้วก็ผิดวัตถุประสงค์ด้วยครับ ชาวบ้านมากกว่าหนึ่งร้อยคนครับรวมตัวกันที่บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวคลองหรูดคลองน้ำใสตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่พร้อมชูป้ายคัดค้านขอให้กรมป่าไม้เพิกถอนคลองหรูดคลองน้ำใส ออกจากการประกาศเป็นป่าชุมชน ชาวบ้านให้เหตุผลนะครับว่าการประกาศพื้นที่ป่าชุมชนคลองหรูดคลองน้ำใส ไม่ได้ทำประชาพิจารณ์แล้วก็ผิดวัตถุประสงค์ครับและยังร่วมกันพายเรือคายักจากคลองหรูดไปยังคลองน้ำใสแหล่งต้นน้ำซึ่งเป็นที่ตั้งจุดเก็บเงินค่าธรรมเนียมจากนักท่องเที่ยวชาวไทยคนละยี่สิบบาทนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนละห้าสิบบาทโดยกลุ่มผู้เรียกร้องกดดันไม่ให้นักท่องเที่ยวจ่ายค่าธรรมเนียมและให้พายเรือคายักเข้าไปเที่ยวได้อย่างสะดวกเนื่องจากเงินที่เรียกเก็บนั้นไม่รู้ว่ามีการนำไปบริหารจัดการอย่างไร โดยมีทางตำรวจสภ.อ่าวนางอสและฝ่ายปกครองคอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยครับตัวแทนชาวบ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองทะเลบอกว่าคณะกรรมการป่าชุมชนบ้าน แหลมสอมนะครับได้ตั้งจุดจัดเก็บค่าธรรมเนียมที่บริเวณคลองน้ำใสเป็นระยะเวลาสี่เดือน โดยเก็บค่าธรรมเนียมนักท่องเที่ยวที่พายเรือคายักแต่รายได้ที่เก็บ ทางป่าชุมชนเนี่ยไม่มีการชี้แจงกับชาวบ้านว่านำไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์อะไรบ้างและที่สำคัญชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านหนองทะเลก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะว่าช่วงฤดูการท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากสามารถจัดเก็บรายได้เดือนละกว่าหนึ่งล้านบาทครับ
เพราะฉะนั้นหมู่หนึ่งก็เลยคัดค้านครับเพราะว่าชาวบ้านเหมือนกับว่าเสียผลประโยชน์นะครับ
อืม
หมู่หนึ่งไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย
การรายได้เยอะไหมครับแต่ละปีเท่าที่มอง
ก็ ตอนนี้ที่จัดเก็บไปแล้วประมาณสี่เดือนเดือนละหลายแสนบาทครับ
อืม
เฉพาะไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยว ถ้าฤดูการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวครับ ก็ถ้าคิดเป็นเดือนก็ผมคิดว่าเดือนหนึ่งก็ถ้าฤดูการท่องเที่ยวนี่หลักล้านบาทครับปีหนึ่งก็นับสิบล้านนะครับผม
อืมทางนี้เขาชี้แจงมาครับรายได้จะไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
ไม่มีการชี้แจงเพราะชาวบ้านหมู่หนึ่งนี่ไม่เคยได้รับทราบเลยครับ
ด้านประธานคณะกรรมการป่าชุมชนบ้านแหลมสอมคลองหรูดก็บอกว่าป่าชุมชนบ้านแหลมสอมคลองหรูดได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับอนุญาตจัดเก็บค่าธรรมเนียมจากคณะกรรมการป่าชุมชนระดับจังหวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแต่สามารถจัดเก็บได้เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา สี่ เดือนมีรายได้กว่า สี่แสน บาทโดยแต่ละปีก็ต้องจัดทำแผนงานโครงการเสนอต่อคณะกรรมการป่าชุมชนระดับจังหวัดว่าเงินที่จัดเก็บได้นำไปทำอะไรบ้างปีนี้ก็มีโครงการทำป้ายป่าชุมชนและปักหลักแนวเขตของป่าชุมชนแต่หากงบประมาณไม่เพียงพอก็ต้องสมทบเสนอของโครงการของปีต่อๆไปครับ
อืม
เพราะว่ามันจะต้อง ใช้จ่ายตาม แผนพระราชบัญญัติของป่าชุมชน
อืม
แล้วก็ ที่ว่าเก็บเงินมาจะต้องใช้จ่าย ตามแผนทุกอย่าง
อย่างเช่นปีนี้เราวางแผนไว้จะทำอะไรบ้างครับ
ปีนี้กะว่า จะทำแนวเขตหลักเขตก่อน
อืม
แล้วก็ป้ายชื่อของป่าชุมชน ที่ว่าได้ขออนุญาตจากแขวงเอาไว้ แล้วก็
อืม
ศูนย์อาคารเรียนรู้นักท่องเที่ยว นั่นคือจุดประสงค์เป้าหมายของปีแรก
อืม
แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างที่อยู่ในแผนถ้าไม่ไม่งบประมาณไม่พอก็จะต้องขยาย แผนปีปีต่อไปปรับแผนอีก
ป่าชุมชนบ้านแหลมสอมตั้งอยู่ภายในคลองน้ำใสคลองหรูดแหล่งท่องเที่ยวรวมพื้นที่หนึ่งร้อยสิบไร่ด้วยกันนะครับที่ผ่านมาเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ดังเลยนะครับ Jurassic World ครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจำนวนมากมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมบริเวณคลองน้ำใสตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรทของชาวต่างชาติกับคนไทยเนี่ยจะแตกต่างกันก็ ยี่สิบ บาทกับ ห้าสิบ บาท แต่มันก็กลายเป็นการจุดชนวนความขัดแย้งในพื้นที่ด้วยนะครับ ระหว่างคณะกรรมการป่าชุมชนกับกลุ่มชาวบ้าน และผู้ประกอบการเรือคายักบางส่วนจากจำนวน สิบหก แห่ง เนื่องจากพื้นที่ที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองทะเล แต่คณะกรรมการป่าชุมชนบ้านแหลมสอมทั้งหมดเป็นชาวบ้านหมู่ที่สี่ บ้านแหลมสอม ซึ่งมีพื้นที่ติดกัน แล้วก็มีคลองรูดหรือว่าคลองน้ำใสคั่นอยู่ตรงกลางครับ